สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประสบการณ์เรื่องหนึ่งจากเว็บ YourGhostStories.com
เป็นเรื่องที่ผู้ใช้ชื่อ Matthew ส่งเข้ามา ชื่อเรื่อง Little Boy Blue ค่ะ
อ๋อเรื่องเด็กชายสีน้ำเงินนี่เอง ก็น่าสนใจนะคะ
ใช่ค่ะ คือเขาเจอเรื่องแปลก ๆ ตอนทำงานกะดึกที่มะนิลาฟิลิปปินส์
ค่ะทำงานดึกๆในตึกออฟฟิศนี่ บรรยากาศมันก็จะวังเวงหน่อยๆนะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กัน แล้วก็ดูคอมเมนต์จากคนอื่นๆ ด้วยว่ามีมุมมองอะไรน่าสนใจบ้าง
ดีเลยค่ะ มาแกะเรื่องนี้กัน
เรื่องก็คือ Matthew เนี่ยทำงาน call center เข้ากะดึก
ค่ะ
ช่วงพักประมาณตี 3เขาจะลงลิฟต์ไปหาอะไรกิน แล้วก็มักจะเจอเด็กผู้ชายตัวเล็ก
เด็กเหรอคะตี 3เนี่ยนะ
ๆ ใช่ครับ ตัวเล็กๆ สูงประมาณ 3 ฟุต ใส่ชุดสีน้ำเงินตลอด
ชุดสีน้ำเงินตลอดเลย
ครับ เขาว่าอย่างนั้นนะ เด็กคนนี้จะกดลิฟต์ไปชั้น 4 ประจำเลย ทั้งที่ออฟฟิศ Matthew อยู่ชั้น 6
อ้าวแล้วเขาไม่สงสัยเหรอครับว่าเด็กมาทำอะไร สงสัยสิครับ เขาก็พยายามชวนคุยนะ แต่เด็กไม่ตอบเลย เอาแต่ก้มหน้า
อืม แปลกๆนะคะ
ใช่ครับ สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจไปถามรปภที่ล็อบบี้ดู
อือฮึแล้วรปภว่าไงคะ
นี่แหละครับจุดพีคเลย พอถามปุ๊บรปภคนหนึ่งยิ้มแล้วถามกลับเลย อ๋อ เด็กชายน้อยสีน้ำเงินที่ชั้น 4น่ะเหรอ
โห รู้ด้วยเหรอคะ
รู้ครับ Matthew ก็ตกใจ ถามว่าชั้น 4 มีอะไรรปภตอบว่า ไม่มีอะไร
อ้าว ไม่มีอะไร
ครับ เพราะชั้น 4 เนี่ยมันร้างมา 3 ปีแล้ว
ฮะ จริงดิ ร้างเหรอคะ
ครับรปภบอกว่าพวกเขาก็เคยเห็นเด็กคนนี้แวบๆนะ วิ่งหายไปแถวโถงทางเดินชั้น 4 พอตามไปก็ไม่เจอใครแล้ว
โหขนลุกเลยนะเนี่ย
Matthew เล่าว่าตอนนั้นคือช็อกเลย หน้าซีด หัวใจเต้นแรงมาก
ไม่แปลกใจเลยค่ะ
หลังจากวันนั้นเขาก็ไม่เจอเด็กชายสีน้ำเงินอีกเลยนะ
อ้าว งั้นก็จบแล้วสิ
ยังครับ ยังไม่จบแค่นั้น คือบางครั้งลิฟท์ที่เขาขึ้นลงเนี่ย มันก็ยังเปิดเองที่ชั้น 4
หรอคะ ทั้งที่ไม่มีคนกด
ใช่ครับ แล้วบางทีนะ ยังได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆ เหมือนเสียงเด็กลอยมาจากโถงทางเดินมืดๆนั่นด้วย
โอ้ย ฟังแล้วยิ่งหลอนเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เรื่องเนี้ยมันมีองค์ประกอบที่เจอบ่อยนะ ในเรื่องผี
เช่นอะไรบ้างครับ
ๆ ก็อย่างเวลาเฉพาะเจาะจงแบบตี 3เนี่ย หลายความเชื่อก็เป็นว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คนเราอ่อนเพลียสุด
อืม อืม เข้าใจได้
ๆ แล้วก็สถานที่อย่างลิฟต์เป็นที่ปิดๆ แคบๆ หรือชั้นร้างที่มันดูไม่น่าไว้วางใจอยู่แล้ว
มันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จของเรื่องน่ากลัวเลยนะครับ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วพอไปดูคอมเมนต์นะ ก็มีคนมาแชร์ประสบการณ์คล้ายๆ กันเยอะเลย
จริงเหรอครับ มีใครบ้าง
ก็มีอย่างเอลิซาเบธหรือชาลแมนที่ทำงาน call center เหมือนกัน แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆ ในลิฟต์ตอนดึก
อ๋อ เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ หรือคุณมูวะก็เล่าว่าลิฟท์ที่ทำงานเก่าชอบเปิดเองที่ชั้นอื่น มันเหมือนตอกย้ำว่าบรรยากาศแบบเนี้ยมันชวนให้เจออะไรคล้ายๆกันได้
แสดงว่าสภาพแวดล้อมมีส่วนเหมือนกันนะ
ชายตัวสีฟ้าตอนนอน
ตัวสีฟ้าเลยเหรอครับ คล้ายๆกันเลย
ใช่ค่ะ แต่เขาก็บอกทีหลังอะนะว่า ตั้งใจจะโพสต์เรื่องอื่น แต่ดันโพสต์ผิดเรื่องนี้ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นความบังเอิญที่แบบน่าชวนคิดเหมือนกันนะ
นั่นสิ บังเอิญจริง ๆ แล้วประเด็นเรื่องชั้น 4 ล่ะครับ มีคนพูดถึงเยอะไหม
เยอะเลยค่ะ อันนี้เป็นคำถามใหญ่เลย ทำไมต้องชั้น 4
ใช่ ผมก็สงสัย
มีคนพยายามเชื่อมโยงอย่างคุณวานิลาเฟลเวอร์ 16 บอกว่าเลข 4 อาจจะเกี่ยวข้องกับความตายในบางวัฒนธรรม
อ๋อ ความเชื่อเรื่องตัวเลข
ค่ะ หรือบางคนอย่างเจพิงกับคิมเซาท์โอก็ถามถึงประวัติชั้นนั้นเลย ว่าเคยมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
มันทำให้เรื่องดูมีอะไรมากกว่าแค่ผีเด็กเนาะ
ใช่ค่ะ มันมีมิติเรื่องสถานที่เข้ามาด้วย ปฏิกิริยาคนอ่านก็เลยหลากหลายไปอีก
มีแบบไหนบ้างครับ
ก็มีทั้งสงสาร เห็นใจเด็ก อย่างคุณวานาร่าหรือบริกส์ บางคนก็กลัวตามไปด้วย แต่ก็มีคนที่ไม่เชื่อเลยนะ อย่างคุณเอลเนิร์กที่มองว่าเป็นจินตนาการไปเอง
ก็เป็นธรรมดาของเรื่องแนวนี้เนาะที่มีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ
ถูกต้องค่ะ ว่าแต่ทำไมเรื่องทำนองนี้ มันถึงยังน่าสนใจอยู่เรื่อยๆล่ะคะ มันไปแตะโดนอะไรในใจคนหรือเปล่า
อืม ก็น่าจะใช่นะครับ อาจจะสะท้อนความกลัวพื้นฐานที่เรามีร่วมกัน กลัวสิ่งที่อธิบายไม่ได้ กลัวที่เปลี่ยวๆตอนกลางคืน
หรือความรู้สึกเกี่ยวกับวิญญาณเด็ก ที่มันดูทั้งน่าสงสารและน่ากลัวไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะสะท้อนความรู้สึกโดดเดี่ยวของคนที่ทำงานผิดเวลาคนอื่น ในตึกใหญ่ ๆ ตอนกลางคืนด้วย การแชร์เรื่องแบบนี้ออนไลน์ มันเหมือนสร้างชุมชนย่อยๆขึ้นมานะ
ชุมชนของคนที่เคยเจออะไรคล้ายๆกัน หรือเชื่อเรื่องเดียวกัน
ประมาณนั้นครับ เพื่อยืนยันประสบการณ์หรือหาคำอธิบายร่วมกันก็ได้ สรุปแล้วเรื่องของ Matthew เนี่ยมันก็ทรงพลังด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะ แต่พอมีคอมเมนต์จากคนอื่นเข้ามาเสริม มันก็ยิ่งทำให้เรื่องซับซ้อน มีหลายมุมมองมากขึ้น
ทั้งความเชื่อ ความสงสัย คำถามใหม่
ใช่ค่ะ ทีนี้คำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริง
แต่เป็นอะไรครับแบบเป็นการที่เรื่องเล่าแบบนี้มันมีอยู่ แล้วก็ถูกเล่าต่อๆกันไปโดยเฉพาะในบริบทแปลกๆ อย่างที่ทำงานกะดึก มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความกังวลร่วมสมัย หรือความต้องการหาความหมายในสิ่งที่อธิบายไม่ได้หรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
และแน่นอนค่ะคำถามที่ว่าจริง ๆ แล้วเด็กชายน้อยสีน้ำเงินคือใคร แล้วชั้นสีนั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่ มันก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปให้เราคิดกันเล่น ๆ ค่ะ